สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับเรื่องของตะขาบนะคะ ตะขาบเป็นสัตว์ขาข้อป้องอยู่ในกลุ่มของออโทโพดา ตะขาบจัดว่าเป็นแมลงเนื่องจากไม่มีกระดูกสันหลัง เวลา ในการเจริญเติบโตของตะขาบ จะใช้ในการ วิธีการลอกคราบ วิธีการลอกคราบเพื่อเป็นการขยายขนาดตัว แต่ว่าขนาดของตะขาบจะมีจำนวนป้อง 21 ป้อง ซึ่งจำนวนป้องนี้จะมีครบมาตั้งแต่ ตอนที่เกิดมาแล้วนะคะ ข้อจะไม่เพิ่ม การลอกคราบเป็นเพียงการเพิ่มแค่ขนาดลำตัวให้ใหญ่ขึ้น ตะขาบเป็นสัตว์ที่เวลาลอกคราบเสร็จ จะกินคราบของตัวเองกลับคืนไป เพื่อเป็นการ เพิ่มสารอาหารให้ตัวเอง เนื่องจากคราบที่ลอกมาก็จะมีสารอาหาร แล้วก็ตะขาบ จะมีขาประมาณ 15 ถึง 100 ขา แล้วก็ตะขาบตัวนี้ เท่าที่นับ เองหรือว่าจับนับก็จะอยู่ในช่วง 44 ขา ข้างละ 22 ขานะคะ แล้วก็ ตะขาบจะมีตาที่มองไม่ชัดเจน จุดตาเป็นเพียงแค่จุดรับแสงนั่นเอง แยกเฉพาะช่วงแสงกลางวันและกลางคืนได้ แล้วก็ตะขาบจะใช้หนวดในการนำทางเป็นเรดาร์หรือว่าใช้ในการสัมผัส ใช้หนวดในการสัมผัส ในการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หรือว่าการเดินทางของตะขาบ ตะขาบตามที่นักกีฏวิทยารายงาน ตัวใหญ่ที่สุดจะพบอยู่ที่ประมาณ 25 เซนติเมตร โดยตะขาบ ก็จะมีหัว ส่วนหัวของตะขาบจะมีขาคู่ขาหน้า ซึ่งพัฒนาเป็นเขี้ยวไว้กัด เขี้ยวนี้จะเชื่อมต่อกับต่อมพิษ ต่อมพิษเวลาปล่อยออกมา ก็จะมี สารที่เป็นโปรตีนพิษ ผ่านรูแล้วก็ กัดเข้าไป เวลาที่โดนกัดจะทำให้สัตว์ที่โดนกัดเป็นอัมพาต หรือว่าเวลาที่กัดเราก็จะเห็นเป็นเขี้ยวคู่เป็นรอย2จุด แล้วก็ในส่วนของหางของตะขาบ ก็จะมี1คู่ หางของตะขาบก็จะมีตัว มีไว้สำหรับใช้งานในการเคลื่อนที่หรือว่าการเจี้ยวพาราสีการจีบกันการหาคู่ใช้ในการเอื้ออำนวยในการผสมพันธุ์ระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนั่นเอง จำนวนตะขาบ ตัวนี้จะมีจำนวนรูหายใจอยู่ประมาณ 9 รู ข้างละ 9 รู และก็สองข้างก็จะเป็น 18 รู อยู่ตามข้อป้องของ ตัวตะขาบนั่นเอง ตะขาบจะมีลักษณะการ ความยืดหยุ่นของตัวสูงสามารถหลบตามรูเข้าตามซอกเล็กๆแล้วก็ตามเปลือกไม้ แล้วก็ความสามารถพิเศษของตะขาบ ก็จะมีขา มีเล็บที่คมไว้สำหรับปีนต้นไม้ก็ได้แล้วก็เวลาว่ายน้ำก็จะใช้ขาหุบเข้าไปแล้วก็ใช้ลักษณะการเลื้อยเหมือนงูนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เป็นอาหารหรือว่าตะขาบจะออกหากินในตอนช่วงกลางคืน อาหารของตะขาบก็จะมีทั้งอาหารสดและไม่สด แล้วก็แมลงที่เป็นตัวเล็กๆรวมทั้งแมลงสาบแล้วก็หนู แล้วก็กินทั้งของสดและไม่สด แล้วก็ตะขาบจะนอนช่วงกลางวันช่วงกลางวันก็จะหาที่หลบซ่อนตาม ที่ชื้นที่เย็น แล้วก็ แหล่งที่อยู่ของตะขาบก็จะเป็นแหล่งที่อับชื้นรกรุงรังมีของวางและเกะละกะ ถ้าอยู่ในบ้านก็จะอยู่ตามมุมห้องตามพื้นหรือว่าเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มตะขาบจะเข้าไปอยู่ภายใต้กองเสื้อผ้า แล้วก็ สัตว์ ที่โดนตะขาบกัด ก็จะมีอาการซึมกล้ามเนื้อบริเวณที่ถูกกัดจะบวม แล้วก็มีเลือดไหลไม่หยุด เมื่อระยะเวลาผ่านไปแผลอาจติดเชื้อ แล้วก็เป็นแผลเนื้อตายลุกลาม ถ้าตัวไหนที่มีภูมิกันต่ำหรือว่าอ่อนแอก็จะทำให้ส่งผลถึงขั้นแบบเสียชีวิตได้เช่นกัน แล้วก็ในปัจจุบันเวลาคนที่โดนตะขาบกัดก็จะมีอาการปวด มีอาการแบบปวดแสบปวดร้อนแล้วก็วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าโดนตะขาบกัด ก็ควรจะล้างแผลให้สะอาดอาจจะใช้น้ำสบู่อ่อนๆแล้วก็เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด เพื่อว่าพิษจะได้ไม่วิ่งไปตาม จังหวะที่เราแบบ เดิน อัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าความดันก็จะเพิ่มขึ้น พิษก็จะกระจายตัวไป ได้เร็วตามที่เราเคลื่อนที่ไม่งั้นควรที่จะแบบหยุดนิ่งๆแล้วก็อยู่ช้าๆ
อุ้ยมีคนนั่งจ้องอยู่
แล้วก็อาจจะประคบด้วยน้ำแข็งบริเวณแผลที่โดนกัดเพื่อบรรเทาอาการปวด แล้วก็สามารถทานยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการปวดได้เช่นกัน แล้วก็ ถ้าหากว่ากรณี ที่คนที่มีอาการแพ้พิษตะขาบรุนแรง ก็จะส่งผลถึงเสียชีวิตได้เช่นกัน แล้วก็อาการที่เป็นอันตรายก็คือมีอาการหายใจติดขัดหายใจลำบากความดันโลหิตต่ำลงหน้ามืด แล้วก็วิงเวียนศีรษะ แล้วก็ผู้ป่วย ที่ควรระวังเวลา โดนตะขาบกัด โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ถ้ามีอาการแบบนี้ควรที่จะนำส่งโรงพยาบาลให้รวดเร็วเพื่อที่คุณหมอจะได้รับการรักษาจากคุณหมอ หรือถ้าหากไม่สะดวกในการเคลื่อนที่ถ้าเป็น ที่มีแบบบริการก็สามารถโทร 1669 ได้นะคะ แล้วก็ เวลาที่ เราจะสามารถแยกตะขาบออกว่าตะขาบตัวไหน เป็นยังไงหรือว่ามีพิษหรือไม่มีพิษนี่ โดยทั่วไปตะขาบทั่วโลกจะมีอยู่ประมาณ 3,600 ชนิดแต่ในประเทศไทยพบอยู่ที่ประมาณ 30-48 ชนิดแต่ตัวที่ท็อปเลยมีอยู่ประมาณ2ตัวนะคะก็คือตะขาบบ้านตะขาบบ้านจะมีตัวใหญ่ มีลักษณะเป็นตัวใหญ่สีแดง แล้วก็รวดเร็ว ในการวิ่งมีความดุร้ายแต่พิษน้อยกว่าจะทำลายระบบกล้ามเนื้อ ทำให้มีอาการปวดมากกว่าและก็เกิดเนื้อตาย อาศัยอยู่ตามบ้านก็คือตัวที่อยู่ในรูปนี้เอง ส่วนตัวที่เป็นตะขาบเสือก็จะมีพิษทำลายระบบประสาททำลายระบบเลือดมีขนาดเล็กจะพบตามแหล่งเกษตรกรรมชายทะเลป่าริมชายหาด ไร่นาคูคลองวิ่งช้าแต่พิษรุนแรงคนโดนจะปวดถึงกระดูกเลย แล้วก็สิ่งสำคัญ ประโยชน์ของตะขาบ ก็จะมีช่วยรักษาสมดุลในธรรมชาติกำจัดแมลงข้อป้องเล็กๆกำจัดหนูกำจัดแมลงสาบตามบ้านเรือนนั่นเอง แล้วก็ นอกจาก นี้ตะขาบก็จะกลัวสิ่งที่ตะขาบไม่ชอบก็จะเป็นโซดาไฟ แล้วก็เวลาที่เราโดนตะขาบกัดปัจจุบันนี้ไม่นิยมขันชะนกไม่ควรทำเพราะจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนที่โดนรัดอยู่ข้างล่าง เกิดเป็นเนื้อตายหรือว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงนั่นเองนะคะ ก็เวลาที่เป็นฤดูฝนนี่เป็นสิ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งเพราะว่าตะขาบจะไม่ชอบน้ำท่วมจะชอบแค่ที่อับชื้น แล้วก็ตามความเชื่อ ก็ชาวมอญจะเชื่อว่าตะขาบเป็นสัตว์นำโชค ก็จะมีธงตะขาบเวลา มีงานบุญนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านระวังไว้ด้วยนะคะเพราะว่าพิษตะขาบก็อันตรายเหมือนกัน ก็อันนี้เราก็ปล่อยเขากลับคืนสู่ธรรมชาติหลังจากเราได้ทำการดู และศึกษาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มารับฟังด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ